เออ มา กระเทยมาละ
계속 운전만 해.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง My K Me Ken ใครมีแคน มีแคนจ้า ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะ กับ member ที่แปลกหน้าแปลกตาไป เพราะสองคนนี้ก็ไม่ค่อยได้มาโผล่ช่องฉัน แต่ก็ครั้งนี้ก็พามาโผล่ได้นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาทำรีอะไรก็ like reaction girl group ที่แบบว่าอยู่กับพวกเรามายาวนานเธอ ก็แบบว่าได้ยินชื่อแบบมาตลอดอะไรแบบนี้ แล้วก็เขาก็ยังอยู่สำหรับแบบถ้านับแบบในยุคเขาอะไรแบบนี้ก็วงต่างๆ ที่แบบมาพร้อมเขาก็ไปแบบยุบวงไปหมดแล้วไปทำงานเดี่ยวกันหมดแล้วอะไรแบบนี้ แต่พวกนางยังอยู่กับวง Apink ค่ะ ซึ่งก็ Apink เนี่ยกลับมากับ Special อัลบั้มที่มีชื่อว่า Horn Horn ตอนแรกฉันตกใจที่แบบปล่อยปล่อยปล่อย Special อัลบั้มชื่อนี้มามันมันคล้ายคำว่า Horny อย่างมึงที่แปลว่า มันคล้ายกันมึง จริงแต่กูก็ไม่ได้อะไรแบบแบบแบบ feel แบบอุ้ยแบบชื่อบั้มแบบปังมากเป็น special บั้มครบรอบสิบปีของพวกนางก็อยู่มาแบบสิบปีกันแล้ว แล้วก็ยังอยู่ครบด้วยอะไรแบบนี้นะคะ มากับเพลง title ที่มีชื่อเพลงว่า Dilemma Dilemma แปลว่าสภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอืมอะไรตาชื่อเพลงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับ
ชื่อบัม
ชื่อบั้ม Horn น่ากูคิดอะไรอะน่ากูคิดอะไรอะหรือว่านี่เป็นคนหรือว่านี่เป็นคนแบบคิดอุบาทเกินนะคะ ก็นั่นแหละนางกลับมาในรอบสองปีหลังจากที่ comeback เพลงน้ำมามีต้มดะดมดะดมแกน่าจะเคยฟังไปบ้างแล้วสำหรับเพลงนี้ส่วนบีมาฟังเพลง Apink ล่าสุดคือเพลง No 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 ก็จะไม่ค่อยได้เห็น Apink Revolution ต่างๆ ว่านางแบบโตขึ้นแบบเปลี่ยนจากลุคแบบ
เอ้ยแต่เคยเห็นอะไรนะ
วงน่ารักน่ารัก
ที่งานมืออะ
อ๋องานมือวงใช่ไหมก็น่าจะดอมดอมนั่นแหละเออก็น่าจะเห็นมาบ้างเพราะว่าแบบ challenge มันก็ mass ด้วยนะคะ ก็นางกลับมาในรอบสองปี comeback ล่าสุดตอน สองพันยี่สิบ มึงคิดเลยนะค่ายยังชอบแบบให้นางคำช้าน ซึ่งก็นั่นแหละพอกลับมานี้ก็แบบมาในรูปแบบที่โตขึ้นอีกแล้ว ก็เราไปลุ้นกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนตัวมึงรู้จักใครบ้างไหมไม่รู้จักใครเลยใช่ไหม
คนนี้คนริมอะริมฝั่งนี้
นี่เหรอ
หนู
อ๋อนาอึนอ่าอ๋อเดี๋ยวอธิบายก่อนว่านาอึนคนเนี้ยเธอนางอ่ะพอครบสัญญาสิบปีใช่ไหมนางก็แบบไม่ได้ต่อกับต่อกับค่ายนี้แล้ว แล้วก็ไปอยู่กับ วาย จี เป็นนักแสดง วาย จี แทน
เอาเหรอ
คนนี้นะ
อืม
แต่ว่านางก็ยังมาถ่ายงานวงถ่ายแบบ เอ็ม วี ถ่ายภาพปกอัลบั้มภาพโปรโมทอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะ plan เดิมอ่ะนางจะโปรโมทกับค่าโปรโมทแบบเดินทางไปร้องเพลงตามรายการเพลงอะไรด้วย แต่ว่ามันโดนเรื่อง comeback ก็เลยแบบไปชนกับตารางงานที่แบบวางแผนไว้แล้วของนางศิลปินเดี่ยวอะก็เลยนางไม่สามารถขึ้น stage กับเพื่อนได้ แต่ว่าถ่าย เอ็ม วี อะไรเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูซึ่งก็ขออนุญาตดูเป็นทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ performance นะคะว่าจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะกับการคาดหวังมากไปเลยค่ะ Let's have a go
อืม
ว้าว อ๋อเดินถอยหลังมานั่งเก้าอี้ กดเอง โห
โอ้
อ่าต่อจิ๊กซอว์
หรูหรามากค่ะ
จริงอู้สวยมาก โชว์ลง
สวยเนาะ
อันนี้ leader สามสิบกว่าแล้วมึงยังแบบยังดูเด็กอยู่เลย โอเคนะ mood ดีอยู่เปิดมา
โอ้
คนลุกนิดนึง อุ้ยน้อง มึงนางสวยขึ้นมาก
โอ้งานตาเด้อ
จริง อันนี้คือ pre-hook หรือเข้า hook แล้ว
อ่ะ นี่ก็งานตาเด้อ
เอองานตามางานตามมานะ
ตา อ๋อเป่าหูแล้ว
เออ ก็ไม่แย่นะกูไปอ่านแบบ คอมเมนต์อะไรแบบนี้เขาแบบว่าเออเพลงฟังยากนะสำหรับกูคือแบบโอเคอยู่
กูก็โอเคนะ
ใช่ไหม
อันนั้นก็น่าจะท่อนฮุกแหละ
ใช่ใช่เมื่อกี้ฮุก เหมือนโชว์ลงเป็นคนเดินเรื่องเลยอ่ะ ฮะ เหมือนคนละมูด ท่อนนี้ดีมากเลยอะแบบเอาฮายองมาร้องแบบเสียงนางเข้ากับ part นี้มากนะ
เอ
อุ้ย เอ็ม วี ดีนะมึงถ้าแบบมึงไปดู เอ็ม วี Apink เก่าๆอันก็จะแบบรู้สึกอันนี้ดีมากกัน อันเก่าคืออัน เออถ้าก็ยังมีความเป็นกระเทยอยู่โวกมีโวกมีไร
คอตูมแบบเลิศ
โอ้ อืม
โอ้โห รองเท้าทองมาแล้ว
อุ้ยท่อนนี้ดีมาก เออคีไปเลย เออ มา กระเทยมาละ เอาก็ต้องมี dance break เพราะเรามี dance break ด้วย
สวยจัง
สวยใช่ไหม โอ้ high note
เอ๊ะ
อืมทุกอย่างย้อนกลับหมดเลยอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
สู่ความเวิงว้าง ก็ไม่แย่นะ
ก็ฟังโอเคปะ
เขาไม่เขาสาบกันทำไมเขาสาบกันวะสำหรับกูอะโอเคเลย แล้วก็เออเดี๋ยวให้พวกเธอพูดก่อนว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับเธอเห็น Apink ล่าสุดตอนเพลงอะไร ที่ดูเอ็มวีอ่ะ
ก็ตอนลอง
ทำเราลองใช่ไหมแล้ว เอ็ม วี คิดว่า เอ็ม วี ดีป่ะ
ดี
เนาะ
ดูมีนัยยะมากเลยแบบว่าชุดที่สาวๆใส่ตอนแรกรู้สึกให้อารมณ์แบบเหมือนย้อนยุคนิดนึงเนาะแล้วก็พอเปลี่ยนมาทีนี้ก็เป็นชุดแบบเหมือนปัจจุบัน
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็แบบย้อนกลับไปก็ที่เดิมอะไรเงี้ย
ดีกูชอบ costume ก็ดีฉากก็ดีแบบแล้วก็มีแบบความน้ำลอยใด
ใช่ไหม ใช่เพราะดูจาก story เหมือนเริ่มเริ่มจากย้อนกลับไปเห็นไหมทุกคนเดินตอนแรกกันเปิดไมค์วีทุกคนเดินย้อนแล้วก็เหมือนภาพข้างหลังมันก็เราเป็นภาพที่พวกนางนั่งต่อจิ๊กซอว์เหมือนเล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปอะไรแบบนี้นะแล้วก็กว่าจะมานั่งกันอยู่พันนี้ได้
อืม
แล้วก็ส่งต่อเรื่องราวผ่านกันไปแต่ละคนแล้วก็อากูพูดในมุมของคนที่ตามวงตามเพลงนะฉันว่าเพลงอ่ะไม่ได้แย่เลยแล้วก็ดูเป็นเพลงที่แบบคิดมาดีอาจจะมีบางท่อนที่แบบฮะ เหมือนท่อนของนาอื่นที่แบบอยู่ดีก็ไปเป็น mood อีก
ๆอืม
mood หนึ่งพาพาตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ตรงนี้
ที่อยู่ดีก็แบบ
เอออยู่ดีก็เป็นอีก mood ดนตรีหนึ่งอ่ะอันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ อันนี้ใช่ไหม
เออเออเออ เออมันดูแบบ
ก็จะแบบอยู่ดีก็ตัด mood ไป
หรือว่าอยากให้แบบ เปลี่ยน part ว่านี้คือแบบปัจจุบันหรือเปล่า
สวยมาก ก็คือคนแต่งเพลงคนนี้นางชอบแต่ง mood ประมาณนี้อยู่แล้วแบบ feel แบบก็จะมีดนตรีแบบไปคนละทางกันอะไรแบบนี้แต่พอฟังไปเรื่อยๆมึงจะแบบรู้สึกว่าแบบว่ามันก็โอเคก็ปกติก็ไม่ได้อะไรแค่แบบอาจจะขัดหูในช่วงแรกที่ฟังแต่ฟังไปเรื่อยๆก็จะติดหูเองอะไรประมาณนี้ซึ่งก็โอเคในภาพรวมฉันว่าโอเคมากก็ถือว่าเป็นเพลงที่ต่อยอดเราลองได้ดีแล้วก็อาจจะต้องฟังอีกสองสามรอบถึงจะแบบว่าโอเคแบบเข้าหูเลยอะนะแล้วก็เบรกแดนก็ดีที่เดินสับมาเป็นกระเทยอะ
อืม
ป่ะป่ะป่ะ
งานมืองานมืออยู่
ป่ะเออวันนี้แบบงานมือเยอะดีแล้วก็ไม่ต้องให้เขาเต้นแรงมากเพราะว่า วงอยู่มาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วมันก็เต้นแบบแค่นี้พอเอาภาพจำพอเอาแบบว่าจำจำไม่ต้องแบบเต้นสับเต้นอะไรแล้วก็ mood เพลงไม่ได้แบบ mood เพลงไม่ได้ช้าไม่ได้เอื่อยด้วยก็ประมาณนี้ mood เพลง Apink ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับฉันชอบ ให้เลยอันนี้ให้ในมุมของฉันแล้วก็ เอ็ม วี ก็ให้ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควันจริงถ้าเทียบกับเพลงเก่าอันนี้คือดีมากแบบดีมากฝนตก ชอบใช่ไหมน้ำตาไหลชอบจนน้ำตาไหลอะมึงคิดอะไรนะ
ตกแรงเลยนะ
นั่นไง ฝนไงเดี๋ยวเป็นเมส
เออโฟนเออใช่
ออกจากน้ำตา
ส่วน story MV ก็จะประมาณนั้นเลยก็จะแบบ feel แบบย้อนกลับไปตามเรื่องต่างๆที่แบบเคยเกิดขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวไปดู showcase อีกสักอันหนึ่งว่าถ้าเต้นแบบพอเหลือห้าคนแล้วมันจะเป็นอย่างไรนี่เฮ้ Apink จริงๆอ่ะจะต้องเต้นไปพร้อมกันนะ อันนี้คือ signature ของ Apink ถ้าเต้นพร้อมกันจะไม่ใช่ Apink ก็เดี๋ยวเราไปดู Apink เต้นกันค่ะไป let's go กับงาน showcase นะ
อืม
โอ้โอ้ยแบบเปิดแบบมุมเฉียง แล้วก็ไปตรงกลาง เออ บทบทเมียวเมียว รูปแบบ
끝났다고 You never love me 이미 참
ดูวงวงนะนะพอเหลือห้าคนนะที่มันออกไปแบบหายไปคนเดียวเอง
You never want me 우린 깨져버린
เออเจอปะ
수가 없단 걸 현실은 아파 난 네 생각보다 섬세해 널 탓하면서도 욕해도 No
ร้องสดเหรอ ไอเด็ก
ไม่แน่ใจเหมือนเออน่าจะร้องสด เหมือนเสียง ลมกระแทกไม้ใช่ไหม แต่เอพีร้องสดดีมากมึง อันนี้อาจจะเป็น pre-hook แบบก่อนที่จะเข้า hook จริงๆแล้วก็มาเข้า
อืม
hook
อ่าอ่า
คนนี้สวย
โบมีโบมีมึงนางตลกมาก
จริงเหรอ
แบบขายขำอะ ใครร้องท่อนนี้วะ อ๋อ อุ้ยท่า
ชอบนะ ฟังรอบสอง
ใช่ไหมรอบสองเริ่มเริ่มดีขึ้นใช่ไหม อุ้ยโชว์ลงได้กลับมาแรปแล้ว คุณฉันเป็นวงเป็นแรปเปอร์นะ แต่ที่มามาร้องเร็วหมดเลย ไม่ได้แรป แล้วก็ดีใจเลือกชุดนี้มามา showcase ด้วยเพราะว่าชุดมันกระเทยอะ
อ๋อ รองเท้าทองไง
อืม แขวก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 เออได้เป็นแบบเมนเต้นเมนเต้นสักที
งานเล็บ
จริงทุกวงเริ่มแบบไว้เล็บเจลเล็บยาวนะ
งานเล็บงานวุ้นทอง
<laughs> ฮายองอ่ะเพลงนี้เข้าปากฮายองมากสำหรับกูนะ แบบเสียงนางคือเซ็กซี่อยู่แล้วอะ ไป <laughs> เดินถ้าเดินถ้าเดินกลับหอ <laughs> ถ้าเดินกลับบ้าน
เอพี เออเอา
เออ ก็จะมีน่ารักหน่อยๆ ใครให้โน้ตวะ น่าจะนางแสงนางเองมั้งแต่ว่านางก็ร้องด้วย เอออืมก็เธออยู่ตรงกลาง สวยค่ะสวยค่ะคนสวย
อันนี้
สวยอืมก็เธออยู่ตรงกลางบอกแล้ว
อันนี้ให้
เนาะ
อันนี้ให้
perform ก็ดี ดูเต้นเยอะกว่าตอนแบบเหนื่อยแบบนี้ด้วยนะ นางจูเหนื่อยแบบนี้นะ <laughs> perform ดีมาก perform แบบดีดีกว่าตอน Dumhdurum ด้วยแล้วก็ดูเต้นหนักกว่าเดิมด้วย ชอบแกฉันชอบเพลงนี้นะเอาดีๆทำไมคนงงกันวะก็จะมีคนชอบนั่นแหละก็ได้แหละใครชอบใครไม่ชอบก็บอกกันมาด้วยนะคะส่วนตัวนี้ฉันชอบเหมือน feel ตอน Dumhdurum ครั้งแรกเลย เนาะแล้วก็ท่าเต้นก็ดูเต้นหนักกันมากขึ้นแล้วก็มีมุมกล้องที่แปลกๆด้วยแบบมุมข้างมุมไรที่ไม่ค่อยได้เห็นมาก่อนแบบนี้นั่นแหละก็ยังไงก็ใครที่เป็นแพนด้าพิงแพนด้าซึ่งเป็นเขาเขาเป็นแพนด้านะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันเลยนะคะว่าเห็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็เอ่อแบบเพลงนี้เป็นยังไงบ้างแบบในรอบสองปีผิดหวังไหมหรือว่าดีใจที่แบบว่าเอ้ยได้เห็นกลับมาแล้วอย่างน้อยที่จริงอ่ะในมุมฉันเป็นแฟนคลับฉันก็แค่แค่มาแค่นี้ก็ดีใจแล้วอะเดี๋ยวสิบปีมันหายากนะวงที่แบบอยู่ถึงสิบปีแล้วยังมีงานวงออกมาให้แบบให้ได้ฟังอะไรแบบนี้ก็ Apink ก็ทำได้แล้วก็ดีใจแทนแพนด้าด้วยนะคะก็นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องฉันด้วยนะคะจะเบื่ออะไรเมื่อกี้
สิบปีแล้วเหรอ
สิบปีแล้ว
ฟังโตโนตั้งแต่โอ้ยอายุ
จริงเหมือนเพิ่งผ่านไปเองนะเหมือนอาจจะเพราะว่าแนวเพลงวงอ่ะเป็นแบบน่ารักมาตลอดนะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ยังแบบสดใหม่กันอยู่อะไรแบบนี้
ฉันยังดูโนโนเมื่อมัธยมเลย
ร้องไห้อีกแล้ว ร้องไห้อีกแล้วเพราะว่าดี
ดีใจ
ดีจนร้องไห้
เพลงมันดี
จริง
เออ
ขนาดฝนยังรับประกันพวกเธอต้องฟังมันดีจริงนะคะก็นั่นแหละแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเจเลมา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  อ่า อ่า
อันนี้
อ่า
อันนี้เติมมวนแหละ
Dilemma, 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 dilemma.